มึงหวานไม่เกรงใจความเศร้ากูเลยเนาะ
เรียนต่อไปอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนึกถึงการชนแก้วเหล้าที่บางบาจังหวัดตบหัวดาพอโคจะหาแล้วบอกว่ายี่สิบปียังไม่พอ
พวกเราที่เป็นแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อก็ติดตามเรื่องนี้มาจนถึง ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ถึงแม้แฟนคลับอย่างพวกเราส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้วันสุดท้ายของซิทคอมเรื่องนี้มาถึง แต่เชื่อไหมครับ พวกเราเองก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าวันสุดท้ายของซิทคอมเรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไง ถึงจุดหนึ่งเราก็จินตนาการไปต่างๆนานาเลยนะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่เราลุ้นมากที่สุด ก็คือตัวละครหลักของซิทคอมเรื่องนี้ นั่นก็คือพี่เป็นต่อนั่นเอง เนื่องจากชื่อของแกเนี่ยมันเป็นชื่อที่ต้องเป็นต่อไปเรื่อยๆ น่าจะหาที่ลงได้ยากครับ แต่เพราะเราก็แอบคิดนะครับว่าอยากให้พี่เป็นต่อได้สมหวังกับความรักสักที เพราะในช่วงที่ผ่านมาแกก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากเลยนะครับ เพราะแกรู้สึกว่าอยากจะหยุดที่ใครสักคนหนึ่งเพื่อสร้างครอบครัว ก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไปนะครับ มันทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับว่าวันหนึ่งพี่เป็นต่อจะสมหวังกับความรักสักที ก็นั่นอาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของซิทคอมเรื่องนี้นะครับ และวันนี้เอง SDT จะพาเพื่อนๆไปพบกับตอนจบที่ควรเป็นของซิทคอมเป็นต่อ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ มันคงเป็นสิ่งที่แฟนคลับทุกคนรอคอยนะครับ นั่นคือพี่เป็นต่อได้มีโอกาสสมหวังกับความรักสักทีแฟนคลับอย่างเราเฝ้ารอลุ้นแล้วก็สงสารทุกครั้งนะครับ ที่พี่เป็นต่อไม่สมหวังกับความรักเลย สิ่งที่เราอยากให้เป็นก็คือ คนคนนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นพี่ทิพย์ก็ได้ครับ พอดูแล้วพี่ทิพย์กับพี่เป็นต่อไม่น่าจะเหมาะสมกันนะครับโดยประการทั้งปวงเลยนะ ถ้าไม่งั้นคงสมหวังกันมาตั้งนานแล้วล่ะครับ แต่การมาของน้องยาดาจุดประกายความหวังของแฟนคลับซิทคอมเรื่องนี้เอามากๆครับ ด้วยตัวน้องยาดาเอง เธอก็มีความน่ารัก ขี้อาย แล้วก็ไม่ได้ใส่ซื่อจนเกินไป แถมรู้ทันพี่เป็นต่อในหลายๆเรื่องเลยนะครับ แล้วถ้าผู้หญิงคนนี้จะสมหวังกับพี่เป็นต่อ พวกเราก็ยินดีด้วยนะครับ แอบคิดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้มีลูกไปเลยก็ได้นะครับ จบๆไปเลย เดี๋ยวเกิดแต่งงานแล้วเลิกกัน ซิทคอมเรื่องนี้มันจะไม่จบเอานะครับ หน้าตาก็เอาแบบเหมือนน้องโพไปเลยนะ ลูกพี่คิดไปเลยครับผม และในด้านการงานของพี่เป็นต่อ เราก็จินตนาการว่าพี่เป็นต่อได้ซื้อหุ้น BKL จนกลายเป็น ซี อี โอ ผู้บริหารคนหนึ่งของบริษัทนี้ไปนะครับ ดูภูมิฐานขึ้นมาเลยนะครับ เอาจริงๆแล้วเรื่องน้องพอใจเนี่ยพาให้แฟนคลับอย่างพวกเราเนี่ยหงุดหงิดอยู่พอสมควรเลยนะครับสาเหตุเพราะว่าความรักของเธอมันดูไม่ค่อยจะใสสะอาดอยู่พอสมควรนะครับพูดตรงนี้ไม่รู้ว่าทัวร์จะลงผมหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่ารู้สึกว่าน้องพอใจรักง่ายหน่ายเร็วนะครับอย่างกรณีพี่นุเนี่ยถึงขั้นคุกเข่าขอแต่งงานแล้วนะแพลนว่าจะแต่งงานกันแล้วด้วยแต่พอการมาของขั้นเทพทำให้น้องพอใจเปลี่ยนใจจากพี่นุไปเลยนะครับคือมันปฏิเสธไม่ได้หรอกนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวกับขั้นเทพเพราะไอการที่พอใจเปลี่ยนไปสนใจขั้นเทพมากกว่าพี่นุ ในขณะที่ยังเป็นแฟนกับพี่นุอยู่นั้นมันก็ชัดเจนมากๆแล้วนะครับแล้วหลังจากที่ขั้นเทพได้ตายไปน้องทรงน้องแซนอะไรเด็กๆที่เข้ามาเนี่ยเธอก็ไม่ได้ตกลงปรงใจว่าจะเอาใครดีเอาเป็นว่าเราตัดตอนตรงนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวน้องพอใจจะดูไม่ดีเอานะครับเราจินตนาการว่าพี่นุกลับมาในซิทคอมเป็นต่ออีกครั้ง แล้วการกลับมาของแกในครั้งนี้เส้นทางความรักใหม่ของพี่นุกับพอใจก็เริ่มต้นขึ้นครับหลายๆคนอาจคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเมื่อหมดรักกันไปแล้วแต่ถึงแม้หมดรักกันไปแล้วก็จีบกันใหม่ได้ใช่ไหมครับและแน่นอนครับทั้งคู่ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันแต่น้องพอใจก็ได้ขายกิจการมินิมาร์ทไปครับเนื่องจากแม่ของน้องพอใจที่อยู่สหรัฐอเมริกาอายุก็เริ่มมากขึ้นแล้วมีอาการเจ็บป่วยครับจนทำให้ทั้งพี่เป็นต่อและน้องพอใจรู้สึกเป็นห่วงแม่เป็นอย่างมากดังนั้นพอใจจึงตัดสินใจขายมินิมาร์ทไปครับและตัดสินใจย้ายไปอยู่กับแม่ที่อเมริกาและแน่นอนครับนี่คือบทพิสูจน์ความรักใหม่ระหว่างพี่นุกับน้องพอใจเพราะพี่นุตัดสินใจเดินทางไปอยู่กับพอใจที่อเมริกาด้วยกันครับอย่าแอบไปชอบฝรั่งอีกล่ะตีตายเลยนี่ มหากาพย์ความรักกับหญิงโฉดชายชั่วสักกลินและสักกริลลี่พี่ยมกับเจมินนี่ยาวนานจริงๆนะครับรักๆเลิกๆเป็นอย่างนี้อยู่เป็นประจำครับโดยที่จริงแล้วทั้งคู่เป็นเพียงคนที่รักสนุกเท่านั้นบางครั้งปากก็ไม่ตรงกับใจจนทำให้เกิดความห่างเหินอยู่บ่อยครั้งแต่แล้วที่สุดเมื่อทั้งคู่เติบโตจนมีอายุมากกันแล้วก็รู้ตัวเองแล้วแหละว่าต้องหยุดเล่นสนุกสักทีควรจริงจังกับชีวิตคู่ได้แล้วและแน่นอนก็อย่างที่เรารับรู้นั่นแหละครับทั้งคู่รักกันมากและไม่มีใครที่จะเหมาะสมที่จะเป็นคู่กันเหมือนกับคู่นี้เลยนะครับเปรียบดังผีเน่ากับโลงผุเลยก็ว่าได้ครับสุดท้ายทั้งคู่ตัดสินใจแต่งงานกันแต่พี่ยมก็ลาออกจาก BKL ครับเพราะรู้สึกว่าชีวิตในเมืองเป็นชีวิตที่ทำให้แกเป็นคนดีได้ยากแล้วเจมินก็เห็นด้วยครับเธอขายกิจการบางบาไปตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเก่าของพี่ยมนั่นก็คือหมู่บ้านกกไม้แดงจังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง แล้วถึงแม้พยานรักจะไม่ใช่ลูกของเจมินจริงๆแต่เจมินเองก็เอ็นดูน้องขุนที่เป็นลูกของพี่ยมกับน้องปูครับเธอคิดว่าเหมือนเป็นลูกตัวเองเลยล่ะครับนั่นหมายความว่าพี่ยมกับเจมินรับน้องขุนมาเป็นลูกโดยได้ฉายาว่าสักกลินลูก <laughs> ที่สุดแล้วความอดทนของคนเรามันมีจำกัดนะครับเอาจริงๆนะบางทีคนเป็นสามีก็อยากให้ภรรยาให้เกียรติบ้างกระทืบอย่างกับหมูกับหมาตาเขียวหัวแตกมาทำงานอยู่เป็นประจำอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าทั้งคู่ไม่ได้รักกันจริงๆนะแต่เป็นเพราะมีพยานรักเกิดขึ้นสองคนนั่นเองนั่นคือน้องต้นน้ำกับน้องต้นไม้ซึ่งพี่อู๊ดแกก็ได้แต่รอว่าวันไหนลูกทั้งสองคนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีงานทำเป็นหลักแหล่งแล้วแกก็คิดมาโดยตลอดว่าแกจะไม่อยู่กับพี่ลูกน้ำครับและเมื่อวันนั้นมาถึงพี่อู๊ดจึงตัดสินใจบอกเลิกพี่ลูกน้ำครับซึ่งเช่นเคยครับครั้งนี้โดนกระทืบแต่เหมือนโดนหนักกว่าเดิมอีกนะครับถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะและนั่นคือการฟ้องหย่าที่เกิดขึ้นในซิทคอมเรื่องนี้ครับพี่อู๊ดอาศัยสถานการณ์ที่ภรรยากระทืบตนเองจนต้องนอนโรงพยาบาลฟ้องหย่าภรรยาของตนเองครับจนสุดท้ายทั้งคู่ต้องเลิกลากันไปแต่ครั้งนี้จำเลยไม่ได้เป็นพี่ลูกน้ำหรอกนะครับเพราะจริงๆแล้วพี่อู๊ดเนี่ยแกแอบมีภรรยาน้อยอยู่นะครับเห็นไหมล่ะไอ้คนเทาๆมันเทาจนดำปิดปีแล้วนะครับและแกก็ได้ใช้ชีวิตกับเมียของแกคือเมียน้อยนั่นแหละครับ เพื่อนๆน่าจะจำกันได้ใช่ไหมครับว่าพี่ออกับพี่วอกเนี่ยเคยได้กันจริงๆครั้งหนึ่งนะครับคือเคยได้กันจริงๆแบบไม่ใช่ตอนที่พี่เป็นต่อหลอกว่าได้กันนะครับแต่ครั้งนี้ล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ได้กันจริงๆครับแล้วพี่ออก็แกล้งหลอกกับพี่วอกว่าตัวเองท้องพี่วอกนี่วางแผนชีวิตที่จะใช้ชีวิตกับพี่ออไปแล้วนะครับแต่ณตอนนั้นสรุปแล้วพี่ออไม่ได้ท้องครับแต่ในจินตนาการของพวกเราที่มันผุดขึ้นมามันบอกว่าที่พี่ออบอกว่าไม่ได้ท้องเนี่ยจริงๆแล้วเธอรู้ว่าพี่วอกจะไม่รับผิดชอบก็เลยแกล้งหลอกไปว่าไม่ได้ท้องจริงๆจริงๆแล้วเธอตั้งท้องจริงๆครับถึงจุดหนึ่งเธอก็ท้องโตขึ้นเรื่อยๆโพสต์ลงโซเชียลว่ามีท้องแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเด็กร้อนถึงสาวๆ BKL จะต้องไปถามไถ่พูดคุยจนสุดท้ายได้รู้ว่าจริงๆแล้วเธอตั้งท้องตั้งแต่ตอนมีอะไรกับพี่วอกแล้วล่ะครับแต่เธอไม่ยอมบอกว่าเธอท้องเรื่องพวกนี้สาวๆไม่ยอมอย่างแน่นอนครับพี่วอกถามพี่ออท้องจะปล่อยให้พี่ออรับผิดชอบลูกอยู่คนเดียวได้ยังไงสุดท้ายเรื่องทั้งหมดก็แดงขึ้นและพี่วอกก็เลยต้องรับผิดชอบพี่ออในฐานะที่เป็นพ่อของเด็กและเป็นสามีของพี่ออล่ะครับแต่อย่างว่านะครับโบราณเขาว่าอยู่กันไปเดี๋ยวก็รักกันเองซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคนเราอยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันแรกๆก็ไม่ได้คิดว่าพี่วอกจะรักพี่ออได้ พี่อเนี่ยรักพี่วอกอยู่แล้วนะครับแต่พี่วอกนี่สิสุดท้ายรักพี่อจนหัวปักหัวปั๊มหึงหวงพี่ออย่างกับวัยรุ่นเลยแหละครับแล้วความรักของทั้งคู่ก็ไปผลิดอกออกผลอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับพอพี่วอกตัดสินใจลาออกจาก BKL แล้วไปใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดลพบุรีบ้านเก่าของแกเองนั่นแหละครับ อาจจะ dark สักนิดนึงนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับตอนจบมันไม่ได้ happy ending เหมือนกันไปทั้งหมดนะครับชีวิตจริงมันต้องมีความสูญเสียบ้างแหละครับและครั้งนี้คือพี่หมอนครับเธอต้องเสียชีวิตไปด้วยโรคช็อกโกแลตซิสต์ซึ่งโรคนี้เดิมทีเธอเคยเป็นมาก่อนใช่ไหมครับเธอได้รับการรักษาจนหายไปแล้วแต่อย่างว่าเลยครับเคยเป็นเคยหายก็กลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งได้ครับเธอต่อสู้อยู่กับโรคนี้หลายปีเลยนะครับซึ่งในตอนที่เพื่อนๆได้ดูเธอที่ผ่านมานะครับเธอได้เป็นโรคนี้แล้วครับแต่เธอไม่ได้บอกใครเพราะเธอต่อสู้กับโรคนี้ด้วยตัวคนเดียวครับเธอไม่อยากให้คนอื่นรู้และคอยมาเป็นห่วงเธอขายหุ้นให้กับพี่เป็นต่อแล้วเธอก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวที่บ้านแต่ปุบปับเธอก็เข้าโรงพยาบาลอาการทรุดหนักมากครับญาติๆและเหล่าแก๊งเป็นต่อมาดูแลเธอแล้วสุดท้ายเธอก็จากไปด้วยอาการสงบจบด้วยพี่หมอนเสียชีวิตครับผม หายสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าเจมินขายบางบาให้กับใครใช่ครับพี่จวบนี่แหละครับเป็นเจ้าของร้านบางบาคนใหม่ฟังไม่ผิดครับเพื่อนๆพี่จวบเป็นเจ้าของร้านบางบาจริงๆครับอย่างที่เรารู้กันแหละครับพี่จวบคือกัปตันร้านบางบาแกประหยัดอดออมวางแผนอนาคตอย่างมากเงินทุกบาททุกสตางค์แกพยายามเก็บไว้ให้ได้มากที่สุดแต่ว่าไปมันก็ไม่เพียงพอที่จะเซ้งร้านบางบาจากเจมินได้นะครับแต่เจมินแกใจดีครับแกให้พี่จวบเนี่ยผ่อนกับแกได้ครับสุดท้ายพี่จวบก็ยกระดับจากกัปตันร้านบางบากลายเป็นเจ้าของร้านบางบาไปแล้วครับพี่ดินที่เคยเป็นเด็กเสิร์ฟแกก็ได้มาเป็นกัปตันแทนพี่จวบครับจากนั้นก็รับเด็กเสิร์ฟใหม่ๆอีกหลายคนเลยนะร้านที่พี่จวบบริหารทั้งใหญ่และดูดีขึ้นเป็นกองเลยแหละครับ นั่นแหละครับน้องพอใจขายมินิมาร์ทไปเพราะเธอและพี่นุตัดสินใจจะไปดูแลแม่ที่อยู่อเมริกาดังนั้นเธอจึงขายมินิมาร์ทไปแล้วคนที่ซื้อไปก็คือพี่ก๊อฟกับพี่ไหลนั่นเองสองคนนี้หุ้นกันเพื่อซื้อร้านมินิมาร์ทไว้เพราะทั้งคู่ทั้งผูกพันกับร้านนี้และที่สำคัญถ้าน้องพอใจไม่อยู่ก็ไม่รู้จะทำงานที่ไหนถ้าคนอื่นซื้อไว้ก็กลัวว่าจะได้เจ้านายที่ไม่ตามใจเหมือนน้องพอใจก็เลยตัดสินใจซื้อไว้นั่นแหละครับแล้วทำไมต้องสองคนใช่ไหมครับอย่างแรกเลยนะพี่ก๊อฟเนี่ยไม่มีปัญญาหรอกครับที่จะซื้อมินิมาร์ทไว้ส่วนพี่ไหลแกเก็บเงินได้ดีฮะแกสามารถซื้อได้แต่ที่ต้องหุ้นกันก็เพราะว่าทั้งคู่เพิ่งมารู้ใจตัวเองว่าต่างคนต่างแอบมีใจให้กันครับเพื่อนๆคงจะงงใช่ไหมครับว่ามันเกิดขึ้นได้ไง อย่าลืมสิครับว่าทั้งคู่เนี่ยตีกันบ่อยมากเลยนะครับ เขาบอกว่าตีกันบ่อยๆสุดท้ายก็ได้กันซึ่งมันก็กลายเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับจริงๆแล้วทั้งคู่แอบรักกันมานานแล้วฮะแต่การแสดงออกกลับตรงกันข้ามเลยทั้งคู่เลยไม่ได้รู้ใจกันสักทีแต่การไปของน้องพอใจทำให้ทั้งคู่คิดได้ว่าวันหนึ่งคนเราก็ต้องจากกันสุดท้ายก็เลยเปิดเผยความในใจดีกว่าทั้งคู่จึงตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็เป็นหุ้นส่วนร้านมินิมาร์ทไปด้วยนะครับ ยังมีสามคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นนะครับนั่นคือพี่ป้อมเธอขยับมาเป็นหัวหน้าฝ่ายขายแทนพี่เป็นต่อครับลูกสาวของเธอโตแล้วนะครับมาทำงานอยู่ที่นั่นด้วยนะน้องอิ่มกับน้องเค้กตัดสินใจคบกันเป็นแฟนก็อย่างที่เรารู้แหละครับทั้งคู่ชอบพอกันมานานครับสุดท้ายก็เลยตัดสินใจเปิดตัวให้ทุกคนได้รู้ว่าทั้งคู่เป็นแฟนกันครับส่วนน้องนุ่นเธอตัดสินใจลาออกจาก BKL ไปเดินตามความฝันของตัวเองนั่นคือเธออยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆร้านหนึ่ง ล่าสุดคือเรารู้ว่าพี่ทิพย์ไปทำงานอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับเมื่อเธอรู้ว่าพี่เป็นต่อแต่งงานกับน้องยาดาจนมีลูกด้วยกันเธอจึงตัดสินใจบวชตลอดชีวิตครับและเผยแพร่พุทธศาสนาในต่างประเทศไม่รู้ว่าบวชเพราะอกหักหรือเปล่านะครับแต่ที่สุดแล้วเธอก็ตัดสินใจบวชตลอดชีวิตไปแล้วครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือตอนจบในจินตนาการของเราที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเอาจริงๆแล้วเราไม่อยากให้ซิทคอมเรื่องนี้จบลงหรอกนะครับแต่ว่ายังไงเสียงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราซิทคอมเองก็ต้องมีวันจบแล้วเป็นต่อตอนจบของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับลองแบ่งปันกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 